Check one two. Check one two. Check one two. ARC ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทดสอบ ทดสอบ ARC สวัสดีครับ มาพบกับผมในช่องซ่อมจนพัง หลักๆ ช่องผมก็จะเกี่ยวกับการซ่อมปรินเตอร์ อาจจะมีบางเคสเป็นคอมพิวเตอร์ สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามาดูคลิปหรือแก้ไขอาการต่างๆ ขอให้ดูคลิปให้จบก่อน เพื่อเป็นการแม่นยำ ไม่ผิดพลาด ไม่มีปัญหาทีหลัง สำหรับในเคสที่ทักมาสอบถามทางข้อความหรือแอดมาทางไลน์ ผมจะพยายามตอบกลับให้เร็วที่สุด แต่อาจจะมีบางเคสที่ตอบช้า ผมอาจออกนอกสถานที่ ไม่มีเน็ต แต่ยังไงผมจะพยายามตอบกลับให้เร็วที่สุด ก่อนที่จะชมคลิป ผมต้องขออภัยในการใช้คำที่ไม่ถูกต้อง คำที่ไม่ลื่นหู เป็นคำติดปาก หรือประโยคติดปากไปแล้ว เช่น นะครับ ครับผม แต่ยังไงผมจะพยายามแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น และส่วนมากถ้าเป็นคลิปเก่าๆ บางคลิป เสียงอาจจะไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่ ภาพไม่นิ่ง สั่นไปมา เพราะเป็นคลิปที่เพิ่งหัดถ่ายใหม่ ไม่มีไมค์ ไม่มีขาตั้งกล้อง ตอนนั้นผมยังไม่ได้ใช้โปรแกรมตัดต่อ และในการถ่ายคลิปของผมนี้ เป็นการถ่ายคลิปเก็บไว้หลายๆ คลิปจำนวนมาก เป็นคลิปเก่า ไม่ได้ถ่ายตามหน้างานปกติ และไม่สามารถกลับมาถ่ายซ่อมแซมคลิปให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมได้ เพราะเคสแต่ละเคสมาไม่เหมือนกัน ยี่ห้อไม่เหมือนกัน รุ่นไม่เหมือนกัน สีไม่เหมือนกัน และเครื่องปริ้นเป็นของคนอื่นหรือเป็นของลูกค้า ในบางเคสไม่สามารถตัดคำที่ติดปากออกได้ ถ้าตัดออกไปแล้ว จะไม่เข้าใจในการแก้ไขอาการเสียของเครื่องต่างๆ เราจะไม่เข้าใจในการทำ แต่ยังไงผมจะพยายามแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น สำหรับวันนี้จะมาแก้ไขอาการอะไรก็มาติดตามชมนะครับ ครับผมวันนี้ก็มาแก้อาการโค้ด Error 1366 ของเครื่องปริ้น CANON G1020 G2020 G3020 และก็ G3060 วันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น CANON G2020 จากนั้นให้เรามาดูหน้าจอมอนิเตอร์ตรงนี้ มันจะขึ้นเตือน Support Code 1366 และก็ด้านบนมันจะมีภาษาอังกฤษวิ่งไปมา อ่านได้ประมาณนี้ Move the ink valve lever to the right to open the ink valve แปลความหมายประมาณก็คือ เราปิดวาล์วหมึกไว้อยู่ เราต้องเปิดก่อน ถ้าสมมติว่าเราไม่เปิดมันจะขึ้นประมาณนี้ ขึ้น Error ประมาณนี้ จากนั้นให้เรามาทำการแก้ไขนะครับ โดยยกตัวถาดสแกนเนอร์ขึ้น แล้วก็ให้เรามาสังเกตตรงวาล์วสวิตช์ปิดเปิดตรงเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเราผลักมาด้านซ้ายมือจะเป็นปิด ผลักไปด้านขวามือจะเป็นเปิดนะครับ ซึ่งสัญลักษณ์ปิดมันจะเป็นรูปไขควง และก็สัญลักษณ์เปิดมันจะเป็นเหมือนรูปถ่ายเอกสาร หรือรูปเครื่องปริ้นตรงนี้ จากนั้นให้เราทำการเปิดนะครับผมโดยผลักไปด้านขวา จนสุด แล้วก็ปิดฝาถาดสแกนเนอร์ จากนั้นให้เรามาดูที่หน้าจอมอนิเตอร์ รอสักครู่นี่นะครับผมเป็นปกติแล้ว Copy 100% A401 หน้าจอนี้ก็เป็นปกติแล้ว ก็จะมีประมาณนี้ในการแก้โค้ด Error 1366 ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาพูดคุยและรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือจะติดตามทาง YouTube ช่องซ่อมจนพัง Facebook ซ่อมจนพัง เพจ Facebook ซ่อมจนพัง ID Line สุพัฒน์พงษ์โมโน 2535 SUPAT PONG MONO 2535 ถ้ากดแล้วก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ